Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการบันทึกช่องของเจ้าตัว ZiGNAL G-751 ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้มันจะ standby 2ช่องนะครับผม ถ้าเราบันทึกช่องเบิร์นนะครับ ความถี่ที่บันทึกมันก็จะอยู่เฉพาะช่องเบิร์นนะครับผมถ้าเราจะให้มัน standby ด้านล่างด้วย เราก็ต้องมาบันทึกช่องล่างด้วยนะครับ วิธีบันทึกช่องเบิร์นช่องล่างสังเกตดูดอกศรด้านเบิร์นนะครับ ถ้ามันอยู่ด้านเบิร์นก็คือเราบันทึกช่องเบิร์นนะครับ ถ้าเราจะบันทึกช่องล่างเราต้องกด AB นะครับลงมา แล้วก็บันทึกช่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะบันทึกเป็นช่องเบิร์นก่อนนะครับ คลิปนี้ วิธีการบันทึกช่องนะครับ สังเกตดูนะครับความถี่แล้วก็ช่องนะครับทำให้ช่องด้านหลังหายไปก่อนนะครับ โดยกด V ทับ M หนึ่งครั้ง ช่องด้านหลังหายไปแล้วนะครับ เราก็ใส่ความถี่ที่จะบันทึกได้เลยนะครับ ผมใส่เป็น 162500 ความถี่ได้แล้ว กด V ทับ M ค้างเลยนะครับ ค้างเสร็จแล้วช่องด้านหลังจะกระพริบนะครับผม เราก็กดดอกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ จะให้บันทึกอยู่ช่องไหนนะครับ ผมเอาเป็นช่องที่ 4 นะครับ เสร็จแล้วผมกดเมนู ดังติดก็คือบันทึกช่องแล้วนะครับผม ส่วนวิธีกลับมาดูช่องบันทึกนะครับ ผมกด V ทับ M เลย แบบเห็นไหมครับช่อง 4 มาแล้วนะครับผม นี่ก็คือเป็นวิธีการบันทึกช่องของเจ้าตัว ZiGNAL G-751 นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ